ไทยเลฟสเตชั่นสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทย ฟังการวิเคราะห์ขุดคุ้ยแทะแกะเกาโดยท่านกูรูแห่งสำนักราชวังลุงสนามหลวงในรูปแบบสนุกสนานเฮฮาแฝงด้วยสาระและความจริงดำเนินรายการโดยดีเจแยมมี่ เรื่องเน่าๆของเจ้าไทย
ดังนั้นนี่นะครับความขัดแย้งในหมู่ศัตรูเนี่ยมันขัดแย้งเพื่อปรับกระบวนนะครับ มันปรับมันกระชับกระบวนมากขึ้น เราจึงจำเป็นต้องปรับกระบวนไม่ต้องไปสนใจว่ามันขัดแย้งกันยังไงนะ ขัดแย้งช่างมันเพราะยังไงหมดสภาพตอนนี้
ปรับยังไง ปรับไปเป็นแนวทางไหนคะ
หมายถึงเราใช่ไหมครับ
เราอะค่ะ เราไม่ต้องไปสนใจมันละประวิตรกับเปรมมันจะอะไรยังไง
คือเราชูอย่างเดียวเขาเปลี่ยนสหรัฐ เป็นสหรัฐเท่านั้นไม่มีระบอบกษัตริย์จบ
อืม อ่ะพอพูดถึงไม่มีระบอบกษัตริย์หลายๆคนคงอยากจะรู้ว่าอ่ะถ้างั้นจุดจบของกษัตริย์ไทยเราเนี่ยถ้าเราเราออกไปเรียกร้องเราออกไปยึดอำนาจได้สำเร็จอ่ะจุดจบของกษัตริย์ไทยเนี่ย แบบคือสถานะแบบไหน
ว่ากันตามหลัก
จะเหมือนโรมานอฟหรือเปล่า
นิติธรรม นิติธรรมของสากลโลก
อืม
สมมติว่ากษัตริย์มาเกิดบ้าเอาปืนกลมาไล่ยิงชาวบ้านมันก็ต้องเสร็จจริงไหม
อืม
มันอยู่ที่มันถ้ามันยอมมอบตัวแต่โดยดีก็ขึ้นศาล เราไม่ใช่ศาลประชาชนนะครับก็คือ คุณคิดว่ามันยุติธรรมเนี่ยนะหาว่าไอ้นั่นเอา ไอ ซี ซี ไปเลยเอาฝรั่งมาสอบไปจริงไหม
อืม
มาตรฐานโลกเลย
เหรอคะ
เออเอา ไอ เอส โอ เลยเนี่ย ไอ เอส โอ เท่าไหร่ก็ว่าไป
แล้วถ้าสมมุติไม่มีการฆ่าล้างราชวงศ์อย่างเงี้ยแล้วเกิดการกลับมาไหมมันจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งไหมว่าก็ในในหลวงนี่มีเงินเยอะมากไหนจะข้าราชบริวารผู้จงรักภักดีอีกเยอะแยะมากมายอาจจะมีการจัดตั้งก่อตัวกันกลับมาอีกได้นะคะ
สำคัญที่สุดคือยึดกองทัพ จะยึดกองทัพได้ต้องมีประชาชนเป็นฐาน คือต้องให้คนที่มีจิตใจเป็นประชาธิปไตยในเข้ากลุ่มกองทัพ การคัดเลือกก็ต้องคัดเลือกคนที่เป็นประชาธิปไตยให้คุมที่สำคัญที่สุด ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะก็คือประธานาธิบดีเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ใหญ่ที่สุดในอเมริกาคือโอบามานะพอเลือกตั้งถ้าฮิลลารีเป็นก็คือฮิลลารีคือผบ.สูงสุดนะครับ
ค่ะ
ประธานาธิบดีคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด ตรงนี้แหละครับคือจุดเด็ดขาด การปกครองจริงๆนะถึงจะสมัยใหม่ก็เถอะ สมัยโบราณสูงสุดคือมหาจักรพรรดิมหาจักรพรรดิจะคุมทหารนะครับไม่ใช่คนอื่นคุมทหารทุกเมืองทุกอาณาจักรเนี่ย คนออกคำสั่งผบ.สูงสุดคือมหาจักรพรรดิจะสั่งให้เมืองไหนไปรบก็ต้องไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผู้คุมหน้าสูงสุดในกองทัพคือประธานาธิบดีไม่ใช่ผบ.ทบนะ ประธานาธิบดีจะปลดผบ.ทบเมื่อไหร่ก็ได้ตรงไปเลยครับไม่มีว่าการเมืองการเมืองสูงกว่า ราชการเพราะไม่มีราชการแล้วมันมีรัฐการ ในเมื่อ ปกครองระบอบประชาธิปไตยแล้วอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นคนที่อำนาจสูงสุดจะต้องมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนเท่านั้นแล้วเลือกโดยตรงเลยนะครับไม่มีอ้อมเพราะอ้อมเนี่ยมันยุ่ง
ค่ะถูกค่ะ
เลือกตรงๆว่าคุณจะเลือกใคร แล้วคนนั้นก็คือประมุข กษัตริย์ไม่มีแล้ว มีแล้วมันเปลืองมีแล้วก็มีแต่พวกเลวๆพวกเนี้ย
อย่างในประเทศไทยยังว่าถ้าจะไม่มีกษัตริย์ก็คือต้องเอาพูดแบบว่าไม่ต้องโลกสวยนะคือตรงๆเลยว่ามันก็ต้องฆ่าทิ้งทั้งราชวงศ์เลยเพราะว่าอย่างคณะราษฎรที่ผ่านมาก็เพราะว่ายึดอำนาจได้แล้วอะแต่แต่ยังมีเจ้าอยู่อะ
คุณไม่ต้องฆ่าหรอกคุณก็พูดซะแหมน่ากลัวเลยน้องแยมเนี่ย
ไม่ใช่เขามีเงินไงคะสามารถจะซื้อกองทัพ
เป็นเด็กเป็นเล็กไปพูดฆ่าเคออะไร
ไม่ใช่ในความคิดในในมโนของแยมอ่านมโนแล้วกันว่าเขามีเงินเยอะขนาดนั้นเขาสามารถใช้เงินซื้อกองทัพกลับมาได้ใหม่เขาสามารถซื้ออาวุธกลับมาได้ใหม่รวมถึงพวกข้าบริวารผู้จงรักภักดีที่ยังหลงเหลืออยู่เขาอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งได้อย่างเงี้ย
ทำไมเขายึดทรัพย์ทักษิณก็เพราะที่ที่น้องแยมคิด
อืม
เขายึดเงิน
ค่ะ
ทรัพย์นี่คือที่มาของอำนาจ
อืม
เขาถึงกลัวทักษิณว่าทักษิณมีเงินไงเขาไม่กลัวผมผมไม่มีเงินจะเป็นระดมใคร
อืม
กษัตริย์นี่นะพอได้ข่าวว่าจะต้องเสร็จแน่นะจากกินแล้วเบรสตาร์ทเครื่องออกแล้วครับเขาไม่อยู่แล้ว คุณคิดว่าเขาจะอยู่เหรอ ปัญหาคือกษัตริย์หนีไม่ทัน ปัญหาคืออย่างนั้นถ้าหนีทันเขาไม่อยู่เขาพหนีหมด
หนีหมดทั้งราชวงศ์เลยใช่ไหม
หนีหมดแล้วทรัพย์สินเนี่ยนะเขาจะโกยทุกวันที่ที่เขาทำหน้าที่หลักคือว่า เขาโอนย้ายถ่ายเททรัพย์สินครับถึงที่มีข่าวว่า ตอนนี้สวิตไม่ค่อยรับเขาไปสิงคโปร์เออขอโทษที่เอ่ยชื่อประเทศนะ
ค่ะ
เขาขนกันไปไว้ที่อื่น
อืม
เขาถึงต้องติดต่อทุกๆประเทศทั้งจีนทั้งลาวทั้งขมงเขมรเขาไปหมดเห็นไหมพวกว่าพวกเขาหาทางหนี
อืม
ทางบกทางอากาศทางเรือทางจะซื้อเรือดำน้ำรุ่นหนีด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อืม
คุณคิดว่าจะสู้แหละ
ไม่รู้นะยังไม่มั่นใจอ่ะ
ทุกวันนี้เขาอยู่ได้เพราะประชาชนมันหลงงมงายถ้าประชาชนไม่เอานะจบครับ ถ้าประชาชนไม่เอากษัตริย์ผมถามว่า ทหารจะเอากษัตริย์ไหมผมถาม ทุกวันนี้ปัญหาไม่ใช่ทหารพี่น้องปัญหาคือประชาชน ประชาชนมันเอากษัตริย์ถ้าประชาชนมันตาสว่างไม่เอาคุณคิดว่าทหารจะเอากษัตริย์ไหม
อืม
คุณคิดว่าทหารมันไม่รู้ว่ากษัตริย์ก็จะหลอกฆ่ามันนะเพราะ เสร็จนาฆ่าโคศึกเสร็จฆ่าฆ่าถนอมประพาสลงทำงานดีขนาดทุกวันนี้โดนยึดทรัพย์หมดแล้วไม่ยอมคืน คุณดูแต่ละคนนะครับขุนศึกเขาไม่ได้เลี้ยงดูนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ประวิตรก็เจอแล้วเนี่ยทำงานเทพตายอุตสาห์ให้ประยุทธ์ยึดอำนาจเนี่ยเสร็จแล้วยังไงครับ ลูกน้องเปรมมาเช็คบิล บอกว่าไปทริปฮาวายกับค่านิยมสิบสองประการที่จริงมันทำชั่วกว่านี้เยอะ ไอ้ที่ตอนนี้มันเรื่องแล้วผมไม่ได้สนใจ
อืมอืม
ผมไม่ได้สนใจนะไอ้ปีชาน้องประยุทธ์มันจะยังไงหรือมีไอ้ปีชาผ่องพันธ์หรือลูกมันผมผมเฉยๆ ผมเปลี่ยนระบอบอย่างเดียวอย่างอื่นผมไม่ทำนะครับ จะแฉก็คือแฉเพื่อไปสู่การเปลี่ยนระบอบ แฉเฉยๆแล้วไปทำผมก็ไม่ทำ จะไปช่วยใครอะไรผมไม่ช่วยนะครับ ต้องเปลี่ยนระบอบอย่างเดียว ช่วยเพื่อจะเปลี่ยนระบอบโอเคถ้าไปทลายคุกเพื่อสร้างสถานการณ์ที่หน้าผมทำถ้าต่ำแล้วผมไม่ทำมันเสียเวลา
อ่าค่ะ
แล้วมันเสี่ยงไม่คุ้มมันถ้าตายมันหมดเราจะต้อง ทำให้มันคุ้มทำให้มันเร็วให้มันแรงแล้วเราปลอดภัยด้วยถึงจะทำ
อืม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 ค่ะแล้วอย่างอย่างความยากในการยึดอำนาจปัจจุบันเนี้ยยุคเนี้ยของเราเนี่ยความยากของการยึดอำนาจมันต่างจาก การยึดอำนาจของคณะราษฎรในยุคนั้นอ่ะคือคืออะไรคะความยากมันคืออะไร
มันอยู่ที่เรารู้ข้อเท็จจริงแค่ไหน information
อืม
น้องแนมดูหนังเวลาเขาจะปล้นธนาคารเขาต้องรู้ยามออกกี่โมงเข้ากี่โมงมันเป็นกะกี่โมงมากี่คน ตู้เซฟไม่ใช่รหัสอะไรจะถอดยังไง
ค่ะ
แล้วจะไปปล้นเสร็จแล้วจะออกอุโมงค์ตรงไหนจะไปขุดตรงไหนเจาะตรงไหน ฮะ คุณรู้ข้อมูลมากเท่าไหร่คุณจะชนะ เขาถึงเรียกว่ารู้เขารู้เราร้อยศึกบ่อพ่าย ดังนั้นนะครับไม่ใช่คุณจะไปยึดยังไงคุณต้องรู้ว่าใครคุมอำนาจจริงๆตอนนี้ตายแล้วยัง
อืมฮึ
เบอร์หนึ่งคือใคร ใครคุมกำลังทหาร
ค่ะ
ใครจะสืบต่อใครคุมองคมนตรีใครเป็นตัวลิงก์ตัวเชื่อม ถ้าคุณตีห่วงโซ่มันขาดมันขาดหมดทั้งกระบวนนะ
อืม
เวลาจะแก้ปมมันต้องแก้ตรงจุดสะเดาะกุญแจที่คุณ คุณจะต้องรู้ว่าคุณเข้าบ้านคนมันมีกุญแจคุณจะต้องไปไขกุญแจให้มันออก มันอยู่ที่ตรงไหนมันมีกี่ชั้นมันล็อกยังไง ถ้าคุณศึกษาละเอียดของบ้านคุณเข้าบ้านได้ถ้าไม่ละเอียดคุณก็ไปทุบทุบทุบ
อืมค่ะใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ ข้อมูลข่าวสารอันดับหนึ่งเลยนะครับ ข้อมูลข่าวสารถ้าคุณรู้มากคุณจะชนะง่ายถ้าคุณไม่รู้นะแพ้เลย สมมติคุณบอกว่าเราไปเรียกร้องซึ่งเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคุณแพ้
<laughs> โดนยิงฟรี
คุณไปสู้คดีในศาล ผมไม่ได้ดูถูกนะครับทนงทนายเก่งๆ คุณไปต่อสู้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ทุจริตแพ้อยู่ดีครับ
อืมอืม
คนโดนยึดอำนาจไม่มีใครทุจริตการทุจริตเป็นเพียงข้ออ้างของโจรที่มันมาปล้น ผมถามว่ายึดอำนาจกี่ครั้งใครทุจริตมันก็ไม่มี
ค่ะ
ลืมไปแล้วขอให้ยึดอำนาจแล้วก็จบแล้วมันก็ปล้นต่อ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องเล่นสิ่งที่มันเป็นจริง ก็คือทุกอย่างที่ผมยกตัวอย่างโจรปล้นธนาคารต้องเอาเงินไม่ปล้นเสร็จชนะไว้ไม่ได้เงิน เอาไหมฮะปล้นจะตายบาทเดียวก็ไม่ได้จะปล้นทำบ้าอะไร
ไม่ ค่ะใช่
ปรากฏว่าปล้นธนาคารได้ถ้วยกาแฟมาใบหนึ่งเอาไหมฮะ
<laughs> ไม่
ใช่ไหม
ไม่คุ้มค่ะไม่คุ้ม
ปล้นธนาคารก็ต้องได้เงิน
อืมแล้วต้องคุ้มด้วยค่ะ
ลบก็ต้องได้อำนาจ
อืม
ถ้าไม่ได้อย่าลบ
ใช่ใช่
ถ้าไม่เปลี่ยนระบอบไม่ได้อย่าไปลบครับเสียเวลา
อืม
เฮ้ยทำไมกูพูดง่ายๆมันก็อย่างนั้นนะมึงให้พูดยากทำไม แล้วมันจะเสียเวลาสิบปีนะมันไปถึงไหน
อืมใช่
คุณม็อบกี่คนเสื้อแดงเต็มราชมังคลาแล้วมันได้อะไร
อืม
ได้เท่ก็ได้พิสูจน์โอเคจบไปแล้วครับ
อืม
ถึงวันนี้มันของจริงอ่ะ
ขนาดคุณลุงพูดง่ายๆนะคะวิเคราะห์ง่ายๆแต่แต่หลายๆคนยังเอาไปคิดให้มันดูยากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเรา
คนที่ไม่สู้มันจะคิดยากเสมอครับ ถ้าสู้ไปเกิดทักษิณเป็นประธานาธิบดีแล้วเกิดเป็นฮิตเลอร์ทำไง
ใช้คำว่าถ้าเกิดไงถ้าเกิดนั้นถ้าเกิดนี้ถ้าเกิดนู้น
แล้วถ้าเกิด
แต่ยังไม่ได้เริ่มเลยอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกแล้วระบอบใหม่มันไม่ดีทำไง
สร้างความกลัวให้ตัวเองอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดไม่สำเร็จทำไง ไอ้ไอ้คนคิดแบบนี้นะขอโทษนะครับผมไม่ได้ว่านะไม่ไม่ไม่เจริญไม่ต้องปฏิวัติมึงธรรมดามันก็ทำอะไรไม่เจริญ
ต้องสู้ดูก่อน อืม ทำไมอะคะ
กลัวไว้ก่อน
อืม
ร้อนนะกูไม่ไปหรอก รอฝนตกมันเปียกกูไม่ไปหนาวกู มึงจะทำอะไรวะฮะ มึงเกี่ยงอยู่เรื่อย
อยู่ใต้ฟ้าก็อย่ากลัวฝนสิคะ
คุณจะต้องเริ่มต้นจากความตั้งใจจริงๆว่าจะทำสิ่งนั้น
อืม
โดยปราศจากความโลภ
ค่ะ
ถ้าหากว่ากระแสดีๆผมไปผมจะไปไฮปาร์คเขาลกกันแล้วผมจะไฮปาร์คมึงไม่ต้องมาหรอก มึงต้องมาในยามลำบาก
ใช่ค่ะอันนี้ถูกต้อง
พี่ขาถ้าพี่รวยเมื่อไหร่หนูจะแต่งงานกับพี่นะที่มึงไม่ต้องมา
อืม
มึงไม่ต้องมาเลย
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้
ถ้ามึงไม่ลำบากกูมึงไม่ต้องมา
ใช่ค่ะ
มิตรแท้คือมิตรในยามยากเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมยาก
ใช่ค่ะ
อันนี้พูดนอกเรื่องหน่อยหนึ่งนะ
อืมอืม
ผมเจอ
มันเป็นข้อคิดค่ะคุณลุงพูดเถอะ
เศรษฐีคนหนึ่ง
อืม
เขาบอกผมว่าผมถามไอ้เฮียทำไมไม่แต่งงานวะ สี่สิบแล้วเขาบอกว่ารออีกสามปี มีทุกอย่างพร้อมผมก็จะแต่งงาน ผมบอกคุณคิดอย่างนั้นได้ยังไง ความพร้อมคือความไม่พร้อมเนี่ย ทำไมครับ ถ้าคุณมีทุกอย่างแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงว่าถ้าคุณลำบากเขาจะอยู่คุณไหนผมถามจริงไหม
อืม
คุณจะต้องไม่มีแล้วอยู่ด้วยกันแล้วสร้างกันขึ้นมา ถ้า สมมติว่าคุณไปแต่งงานแล้วคุณพร้อมแล้วแต่งงานแล้วนี่นะ แล้วถ้ามันลำบากที่เขาอยู่คุณได้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ามันลำบากอยู่ด้วยกันได้ต่อไปมันลำบากก็เออก็ลำบากอยู่แล้วอยู่
เออก็มันลำบากมาอยู่แล้วอืม
ก็อยู่ด้วยกันไปนี่ การต่อสู้นะครับถ้ามันลำบากนะมันไม่ต้องมาสู้
อืม
ถ้าสบายเขาไม่เรียกว่าการต่อสู้ครับนั่นคือติดคุกติดคุกคือการต่อสู้
เห็นด้วยค่ะคุณลุง
ถ้าสู้แล้วรับประกันไม่ติดคุกอย่าสู้ครับ
ค่ะ
ติดเขาติดแล้วมันทำไมก็มันคือการต่อสู้อะ
อืม
โจรปล้นธนาคารเรื่องส่วนตัวมันยังกล้าติดคุกมึงมาปฏิวัติประเทศไทยไม่กลัวติดคุกอะกลัวกลัวครับกลัวก็จะติดที่ หนีก็หนีจะทำอย่างนี้ก็คงจะหนีอะ
อืม
จะติดไปทำไม
อืม
ดีแต่พูดใช่ไหมก็ใช่ครับ สู้ด้วยกำลังไม่ได้ผมก็ต้องใช้ปากสู้ใช้ปัญญาใช่ไหมปลุกลมให้คนเขาสู้
อืม
มึงจับกูได้ไหมกูก็หนีตลอดไม่ให้มึงจับทำไมมีปัญหาไหมพี่ฮะ
อืมก็เหมือนมีคนแบบเขาด่าแยมนะมึงความรู้ท่าอึ่งทำมาเป็นมามาสู้มาต่อสู้เพื่อมวลชนอย่างนั้นอย่างนี้แต่แยมก็บอกไปแค่คำเดียวสั้นๆว่าเออแยมความรู้น้อยแต่มีความกล้า
ความรู้มากๆนะบวรศักดิ์
แยมอยากสู้ไง
บวรศักดิ์ว่าความรู้มันน้อยไหมจบฝรั่งจบหาเลยองค์ตรงองค์ตูนของมันนะฮะ
อืม
ไอ้มีชายความรู้น้อยไหม
อืม
หรือเราเคยงามความรู้น้อยไหม แต่ละคนนอนที่เศรษฐบุตรสมคิดว่าไปทุนมาว่าความรู้มันน้อยไหม สุรพลวิจิไกรพจน์สมบัติธงชัยวงศ์ว่าความรู้มันน้อยไหมฮะ เหี้ยทั้งหมดเลยนะที่พูดมาเนี่ยความรู้น้อยไหม
อืม
ถ้าคนมันมีความรู้มันเรียนมามาก แต่มันมีอวิชชามันไม่รู้ความจริงนะ
ค่ะ
มันหลงโมเมากับเผด็จการมันต้องการแช่แข็งประเทศนะ มึงก็รู้รู้ไปเถอะ แล้วมันยังไง ถ้าคุณรู้แล้วคุณทำลายประโยชน์ประชาชนนะ ผมถามว่าไม่มีประโยชน์ บางคนอ้างนะบอกว่าประเทศไม่เจริญเพราะคนเรียนหนังสือน้อยไม่จริงครับ ประเทศเจริญไม่เจริญมันอยู่ที่คนเนี่ยมัน รักประเทศรักประชาชนไหมถ้าไม่รักมึงยิ่งเรียนมากก็มารับใช้เผด็จการมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยครับมันจะต้องแยกคนที่การกระทำ เขาบอกว่า ความรู้อาจเรียนทันกันหมดยกแต่ชั่วดีกระด้างหอนแก้ลือไหว ความรู้ถ้ามึงเรียนมามันก็จบแล้วมึงเรียนหาอะไรมันก็มีทุนเรียนขยันเรียนอ่านหนังสือมันก็จบ แต่มันอยู่ที่ว่า ความสำนึก ความสำนึกว่ามึงจะเห็นแก่ตัวหรือเปล่าเอาตรงๆนะไม่ต้องพูดมากพูดพร่ำทำเพลงนะ
อืม
มึงเห็นแก่คนอื่นบ้างหรือเปล่า
อืม
ถ้ามึงเห็นแก่ตัวยิ่งเรียนมากยิ่งโกงมากยิ่งเรียนมากยิ่งเห็นแก่ตัวมาก
ค่ะ
คนมันวัดกันที่ตรงนี้ครับ มันจะงามหรือไม่งามอยู่ที่น้ำใจ ไม่ใช่อยู่ที่คนจะรวยไม่รวยอยู่ที่มึงเผื่อแผ่ไหมถ้าไม่เผื่อแผ่ก็เท่านั้นแหละ แบบไอ้บอดรวยที่สุดในโลกเสือกมารีดเราจะซีฟัน
ใช่แต่ละคนก็โอ้โหแต่ละคนนี่ความรู้ขั้นเทพอะ
มึงรวยที่สุดในโลกมึงยังมารีดไถเงินมึงอายเขาแบบกูถามมึง
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ถ้าผมรวยได้แค่หนึ่งในร้อยภูมิพลนะรับรองนะ ผมจะไม่มาขอตังค์ใครหรอกอายเขาว่าฮะ
อืม
มึง หาเงินแล้วมึงเป็นปู่โสมพระทรัพย์ไม่ได้ใช้ทุกวันนี้แช่ฟอร์มาลีนไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ และให้ลูกๆมาผ่านให้เสียโอมาผ่านเนี่ย
อืม
มันน่าภูมิใจตรงไหน คนเรานี่นะครับ ตายไปแม้แต่บาทเดียวไปไม่ได้สมัยก่อนตายไปเขามีเหรียญบาทใส่ไปในปากผีฮะ
ใช่ค่ะ
บาทนึงเอาไปไม่ได้เพราะเด็กที่มันเฝ้าประชามันงัดปากเอาบาทนึงนะครับเด็กไม่ได้กลัวผีนะสมัยก่อนมีประชาเนี่ย
อืม
เงินบาทหนึ่งเงินปากผีเด็กยังเอาเลยครับ
ค่ะ
ไอ้ภูมิพลเนี่ยมึงมีเท่าไหร่มึงจะไปงาบไงฮะกี่หมื่นล้านมึงงาบใส่ปากได้ไหม มันจะต้องสำนึกตรงนี้ โพชฌงค์คือองค์การตรัสรู้อ่ะมันจะต้องมีจุดนี้คุณจะต้องรู้นะครับ ถ้าคุณทำตัวแบบนี้ มันไปไม่รอดหรอก
อืม ใช่ใช่ ค่ะแล้วอย่างนี้นี่ ก็อย่างที่คุณลุงได้บอกว่าการยึดอำนาจเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องอยู่ที่ ความรู้ที่ประชาชนได้เสพมากแค่ไหนยิ่งรู้เยอะการต่อสู้ยิ่งสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ผมบอกตรงๆนะไม่ต้องใช้อาวุธก็ได้นะ
อ่า
ถ้าประชาชนไม่ต้องเยอะนะครับ ร้อยละสองพอ ประเทศไทยมีคนหกสิบล้านใช่ไหม
อืมต้องใช้เท่าไหร่
ถ้าร้อยละหนึ่งนี่เท่าไหร่ ร้อยละหนึ่งนี่หกแสนนะร้อยละสองล้านสองนะ
อืมใช่ใช่
ล้านคนนี่นะ
ล้านสองนี่พอแล้วเหรอ
พอ
พอแน่ใจ
คุณออกไปยืนล้านสองเนี่ยยืนแล้วบอกว่ากูไม่เอากษัตริย์ กูต้องการสหรัฐ
อืม
มึงคิดว่าทหารยิงคุณหมดไหมฮะ
แล้วอีกหลายสิบล้านคนล่ะคะ
หลายสิบล้านคนอยู่เฉยๆครับกูไม่รู้ใครชนะโทรมาบอกแล้วกัน
<laughs> เออเออ อาจจะเป็นอย่างนั้นเอออาจจะใช่
เดี๋ยวกูขอดูประกวดนางสาวไทยกันมึงโทรไปบอกกูนะใครชนะ
เออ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 ที่เหลือก็คง
คิดว่ามันจะสู้ไม่สู้
ที่เหลือก็พวกที่ไม่สู้อะนะอืม
ร้อยละหนึ่งพอครับหกแสนคนเนี่ยนะ
ค่ะ
มึงยืนอยู่ตรงนั้นไปยืนเต็มเลยบอกกูต้องการเปลี่ยนมึงให้มันฆ่าดิมันจะฆ่ามึงฮะ
ค่ะ
มันก็ยอมครับตอนนี้ถ้าออกไปพรุ่งนี้เช้าร้อยละหนึ่งหกแสนคนชนะ ให้มันยึดมั่น ไม่ได้เรียกร้องเรียกร้องสาธารณรัฐจบครับไม่ต้องไม่ต้องหนึ่งสองไม่ต้องเรียกร้องเหมาเข่งเหมาพ่อไม่ต้องฮะเอาอย่างเดียวพอ
อืม
เลิกล้มระบบสาธารณะ
โอ้ยล้านละสอง
คือเลิกล้มระบบ ระบบกษัตริย์เอาเอาสาธารณรัฐ
อืม
แล้วทุกอย่างเรื่องประธานาธิบดีประธานาธิบดีคือผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ค่ะ
รักษาพระองค์ไม่ต้องมี
อืม
แล้วก็ เทิดทูนสถาบันไม่ต้องมีองค์มนตรีไม่ต้องมี แค่ร้อยละหนึ่งนะคุณชนะแล้วมันไม่กล้ายิงคุณหรอก
อืม
ถ้าคุณพร้อมกันนะ
นี่แหละ
เหมือนอย่างกับนก นกที่มันโดนจับโดนตะข่ายนะต่างคนต่างบินรอดไหมตายทั้งหมด
อืม
ถ้ามันบินพร้อมกันนั้นมันยกตะข่ายขึ้นพร้อมมันก็หลุดพ้น
เออใช่
ความสามัคคีที่โบราณบอก เหมือนตะเกียบเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นเอามาอันน้องแยมหักได้ถ้ามันมาเป็นมัดหักได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
มาเป็นมัดมันมันก็อย่างนั้นคือพลังอย่างนั้นครับ
มันแน่นมาก
ถ้าคุณมาเป็นกลุ่มเป็นพวก หนักแน่นพร้อมเพรียงกันนะ ดังนั้นความพร้อมเพรียงมันอยู่ที่ความคิด เราถึงต้องทำงานความคิดและความคิดต้องไปให้ถึงนะครับไม่ใช่ความคิดกลางๆเฮ้เสื้อแดงไว้เฮ้เฮ้วันนี้มีชุมนุมไว้เฮ้ไก่ย่างอร่อยนะครับเพราะปลาอูอย่าบอก มันไม่มีประโยชน์มึงต้องไปถึงจุดนั้นว่า ต้องการระบบสาธารณรัฐเท่านั้น
ค่ะ
มาเลยครับคุณได้มีสิบอันนี้ยี่สิบรวมกันไม่ต้องเยอะห้าหมื่นชนะแล้ว
เออ
สาธารณรัฐเท่านั้นครับยืนมาเต็มถนนเลย
ค่ะ
ฆ่าให้หมดก็ฆ่าไปดิวะ
ค่ะ
มึงคิดว่ามันจะฆ่า มันไม่มีหรอก
ก็ ก็ขอบคุณคุณลุงนะคะแหมเป็นความหวังในใจเล็กๆแยมรู้สึกดีขึ้นมาทันทีเลยที่คุณลุงได้บอกว่าแค่เอา หนึ่งล้านเอ่อหนึ่งล้านสองแสนคนเนี่ยแค่นี้ก็ชนะแล้วเนี่ยนะคำคำพูดแบบนี้มันมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะแต่มันคือความหวังของนักต่อสู้ว่าเออเราไม่ต้องรอให้คนทั้งประเทศออกมาทั้งหมดก็ได้อะไรเงี้ยมันเฮ้ยมันก็ง่ายขึ้นมาก ง่ายขึ้นมากมาแล้วนะยำว่าอย่างน้อยมันก็มีหลายคนแล้วนะในประเทศไทยที่ยำเชื่อว่าที่ตาสว่างนะยังไม่ใช่ว่ามีแค่พันสองพันอย่างที่ยอดวิวอะไรอย่างนี้ยำว่ามันมีเยอะกว่านั้นนะคะก็ วันนี้รายการเรื่องเน่าๆก็ใกล้จะจบลงแล้วนะคะจะไปให้คุณลุงปิดรายการกับเราให้คุณลุงได้กล่าว กับพสกนิกรทั้งหลายที่ฟังอยู่วันนี้ค่ะ
พระสงฆ์นิกรที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้า สบายพระทัยเป็นอันมากถึงแม้ว่าหัวใจจะไม่เต้นแล้วก็ตาม มีความปลื้มปิติอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ที่ได้เห็นประชาชนหลั่งน้ำตา ประชาชนสวมเสื้อสีชมพู ดูแล้วมันสดใส มาโสดโพชฌง ทั้งที่ไม่รู้มันแปลว่าอะไร ก็ยังมาสวด เพื่อหวังให้ในหลวง มีพระชนมายุยั่งยืนนาน เพื่อระบอบเผด็จการจะมั่นคงตลอดไปเนี่ย แสดงว่าอย่างน้อยๆอย่างน้อยที่สุดเลย จะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ แต่ภาพออกมาดี ออกมาแล้วกระจายไปทั่วโลก ฝรั่งมันอาจจะงงว่าประเทศนี้เป็นเหี้ยอะไรวะทำไม ทำไมไม่ตายสักทีทำไมมาอะไรกันนักกันหนาช่างมัน อันนี้เป็น ประเทศไทย ประเทศไทยจะมีหรือไม่มีอะไรก็ได้ แต่ต้องมีกษัตริย์ ไม่ว่าจะมีอนาคตหรือไม่มีอนาคตก็ไม่สำคัญ แต่สำคัญคือต้องมีกษัตริย์ เพราะถ้าไม่มีกษัตริย์แล้วพวกกูก็คงอยู่ไม่ได้ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ
ค่ะ
ต้องเข้าใจนะขอขอบใจทุกๆคนสวัสดี
ค่ะก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ดูอยู่ หนึ่งพันสองร้อย คนในช่องไฟเย็น Channel ขอบคุณอาจารย์หวานขอบคุณพี่น้องที่รับชมอยู่ในช่องของอาจารย์หวานด้วยแล้วก็ ช่องของยามี่เรว o ลูชันนะคะสำหรับคืนนี้เรื่องเล่าๆของเจ้าไทยนะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบ
อยากบังเอิญเจอใคร ที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ แบบว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไป อาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วเราจะไม่ยอมแพ้ ที่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คน ปลุกฝันสวรรค์ของเรา